สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการออกกำลังกายแบบใช้น้ำหนักหรือ weight training ไปดูกันเลยค่ะ การออกกำลังกายแบบ weight training หรือการออกกำลังกายแบบการใช้น้ำหนัก มีผลวิจัยพบว่า การออกกำลังกายจะทำให้มวลร่างกายเพิ่มขึ้น และจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น ร่างกายจะหลั่งสารไตรกลีเซอไรด์ ในเลือดลดลง และจะทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลิน เพิ่มขึ้น เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป จะทำให้สารอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงานค่ะ
อุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ 1 นะคะ free weight ค่ะ เช่นดัมเบลนะคะ ของเรานะคะ ถ้าไม่มีก็จะใช้เป็นขวดน้ำนะคะ ใส่น้ำหรือใส่ทรายก็ได้ค่ะ 2 นะคะ weight machine ค่ะ คือการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะ
ต่อไปนะครับคือความอันตรายระหว่างที่เราเล่น weight training นะครับคือถ้าเราเล่นผิดฟอร์มหรือผิดท่านะครับอาจก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บของเราได้นะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ คือเราต้องไปดูวิดีโอการสอนการเล่น weight training ใน YouTube หรือจ้างเทรนเนอร์มาเล่นให้เราดูนะครับ เพื่อลดอาการบาดเจ็บของเรานะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกาย เราต้องมีการยืดเหยียดร่างกายก่อนนะคะท่าที่ 1 การยืดเส้นค่ะ หรือการหมุนหัวไหล่นะคะ
ท่าออกกำลังกายแบบ ผู้ชายนะคะ ท่าที่ 1 Dumbbell Shoulder Press เป็นการบริหารหัวไหล่โดยรวม กล้ามเนื้อที่ใช้งานร่วมคือหลังแขน สามารถยืนหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ จังหวะที่ยกแขนขึ้น ให้ค่อยๆ หุบแขนเข้าหากันกระทั่งดัมเบลเข้ามาชิดกัน ไม่ต้องกระแทก ออกแรงต้านขณะผ่อนแขนลงมา เป็นการฝึกงานของกล้ามเนื้อได้ดี
The habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
ท่าที่ 2 Shrug เป็นการบริหารกล้ามเนื้อบ่า ยืนแยกเท้ากว้างประมาณหัวไหล่ ยืนถือดัมเบลหันฝ่ามือเข้าหาลำตัว จังหวะที่ออกแรงยก ใช้เฉพาะกล้ามเนื้อบ่าเพื่อดึงดัมเบลสูงขึ้นไป เลือกน้ำหนักดัมเบลที่สามารถฝึกได้ 12 ครั้งต่อเซต ท่าที่ 3 Dumbbell Curl เป็นการบริหารหน้าแขน ยืนแยกเท้ากว้างประมาณช่วงไหล่ ยกดัมเบลโดยหงายฝ่ามือมาข้างหน้า ขณะที่ยกเคลื่อนเฉพาะปลายแขนขึ้น คงต้นแขนและศอกให้อยู่แนวเดิม น้ำหนักดัมเบลที่ใช้ ขนาดน้ำหนักที่ยกได้ 12 ครั้งต่อเซต
To take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out,
ต่อไปนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายแบบผู้หญิง ท่าที่ 1 Kneeling Single Arm Raise เป็นการนอนคว่ำยกแขนที่ถือดัมเบลขึ้นขนานกับพื้น ทำข้างละ 12 ครั้งต่อเซตค่ะ ท่าที่ 2 Dumbbell Lunge ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งข้าง แล้วย่อตัวลง มือขนานข้างลำตัว ทำข้างละ 1 เซต เซตละ 12 ครั้ง แล้วค่อยเปลี่ยนข้าง
เพียงท่าออกกำลังกายคร่าวๆนะคะ ที่จริงแล้วมีท่าออกกำลังกายแบบการใช้น้ำหนัก หรือเวทเทรนนิ่งอีกมากมาย ที่เรายกตัวอย่างมามีเพียงแค่ 5 ท่าเท่านั้น เนื่องจากมีอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอ ขอบคุณค่ะ